พระวรสารในท่านนักบุญลูกา ครั้งนั้น พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขาเพื่ออธิษฐานภาวนา และทรงอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้าตลอดทั้งคืน ครั้นรุ่งเช้า พระองค์ทรงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามา แล้วทรงคัดเลือกไว้12 คน ประทานนามว่าอัครสาวก คือซีโมน ซึ่งเรียกว่าเปโตร อันดรูน้องชายของเขา ยากอบ ยอห์น ฟิลิป บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซีโมนผู้มีสมญานามว่าผู้รักชาติ ยูดาสบุตรของยากอบ และยูดาสอิสคาริโอต ต่อมายูดาสผู้นี้จะเป็นผู้ทรยศ พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาจากภูเขาพร้อมกับบรรดาศิษย์และทรงหยุดอยู่ณที่ราบแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีศิษย์กลุ่มใหญ่และประชาชนจำนวนมากจากทั่วแคว้นยูเดีย จากกรุงเยรูซาเล็ม จากเมืองไทระและเมืองไซดอน ซึ่งอยู่ริมทะเล มาฟังพระองค์ และรับการรักษาให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บของตน บรรดาผู้ที่ถูกปีศาจรบกวนได้รับการรักษาด้วย ประชาชนทุกคนพยายามสัมผัสพระองค์ เพราะมีพลานุภาพออกจากพระองค์รักษาทุกคนให้หาย ข้อคิดจากพระวรสาร พระเยซูเจ้าทรงอธิษฐานภาวนาต่อพระบิดาเจ้าในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงกำลังพบกับความท้าทายในชีวิตของพระองค์ การเลือกบรรดาอัครสาวกก็เหตุการณ์ในความท้าทายนี้ เพราะพระองค์ทรงต้องผู้ติดตามพระองค์อย่างใกล้ชิด เพื่อเสริมสร้างพระอาณาจักรของพระเจ้าบนโลกนี้ เป็นข้อเตือนใจสำหรับเราว่า เรามีทัศนคติเช่นไรต่อการภาวนาของเรา โดยเฉพาะช่วงเวลาแห่งความยากลำบากและเผชิญกับความท้าทายในชีวิต แน่นอนว่าเราจะได้รับพระราชทานและแสงสว่างจากพระองค์